ทุกคนคะที่เห็นอยู่ในนี้เรากินได้ไม่อั้นเลยค่ะ ลากแฟนไปกินบุฟเฟ่ต์นานาชาติฉ่ำๆอิ่มจุกๆ ใจกลางเมืองที่ห้องอาหาร The Eight Mercure Bangkok Siam ชั้น แปด ค่ะ เขามีเมนูให้เลือกหลากหลายมากๆค่ะ ทั้งไทย เทศ ญี่ปุ่น รวมมาให้เราได้เลือกทานได้เลย ทั้งคาวและหวาน จัดเต็มสุดๆ ไหนๆมาแล้วก็ขอจัด seafood on ice ก่อนเลยค่ะ ทั้งหอยกุ้งปูครบค่ะ แล้วก็ย้ายมาโซนญี่ปุ่นกันค่ะ ทั้งซาซิมิ ซูชิหลากหลายหน้าเลยค่ะ ทานกันได้จุกๆ ไม่อั้นสี่ชั่วโมงเลยนะ อาหารไทยก็มีถูกใจคนไทยแน่นอน หรือใครชอบเมนูที่ทำสดใหม่ by เชฟก็วันนั้นที่ตองไปมีเมนูราดหน้ากุ้งตัวใหญ่ๆเลย แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ให้เราเลือกกิน ในส่วนของหวานก็คือละลานตาสุดๆ ทั้งเค้กและขนมไทยมีครบค่ะ ฟองดูก็มี นอกจากที่พูดไปก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ มาลองกันได้ที่สำคัญอย่าลืมลองกุ้งเผาราดชีสหัวมันกุ้งฉ่ำๆอร่อยสุดๆ
แต่
ใช้ส่วนลดจากเครือข่ายโทรศัพท์หรือบัตรที่ร่วมรายการเหลือ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รวมทุกอย่างพร้อมกับเครื่องดื่ม soft drink ไม่จำกัดทุกวันศุกร์และวันเสาร์ที่ Mercure Bangkok Siam เวลา หกโมงถึงสี่ทุ่ม เดินทางก็ง่ายแล้วลากแฟนตามมานะ